ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันเหมือนเดิมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรด่านแตกหนังคนละม้วนครับฮุนเซนหนีตายสแกมเมอร์พินาศคารังพร้อมกับอัปเดตล่าสุดครับกลายเป็นว่าไทยยึดเพิ่ม สี่สิบ จุดแบบพลิกคาดความจริงปรากฏทันทีก็เรียกว่าฮุนเซนครับอยู่ไม่ได้อยู่ไม่สุขตอนนี้ก็ไม่มีการออกหน้าสื่อเนื่องจากกลัวอะไรไม่รู้เพราะด่านเนี่ยแตกเป็นที่เรียบร้อยและยิ่งนานวันเข้าเนี่ยความจริงก็ปรากฏว่าไทยเรายึดได้มากกว่าเดิมถึง สี่สิบ จุดแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรจะไปยังไงล่ะทีนี้เพราะล่าสุดทางไหนก็ติดกับดักไทยเราหมดเลยครับแต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ฮุนเซนนั้นถึงขั้นวิตกเป็นอย่างมากครับเมื่อสถานการณ์ตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยแหล่งสแกมเมอร์ครับที่มีรายงานออกมานั้นระส่ำด่านบาเวสแตกกันเลยหลังถูกจีนนั้นโหมปราบอย่างหนักซึ่งก็มีกลุ่มผู้ต้องสงสัยหนีตายทะลักข้ามแดนเข้าสู่ประเทศเวียดนามอันนี้ด่านบาเวสเนี่ยมันอยู่จังหวัดสวายเรียงกัมพูชาซึ่งเป็นด่านที่ใกล้กับชายแดนเวียดนามนะครับติดเมืองชายแดนในเขตเวียดนามเลยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับก็ด่านเนี่ยมีคนข้ามไปจำนวนมากเลยแบบยาวตลอดทั้งวันซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็ทำงานในเครือข่ายสแกมเมอร์และก็ยังมีในเขตเมืองพระตะบองของเขมรอีกนะครับที่คนจีนเนี่ยมีการใช้รถกระบะชนกำแพงเพื่อที่จะหนีออกจากรังสแกมเมอร์ด้วยแล้วจากรายงานเบื้องต้นเนี่ยการหลบหนีก็มีเกิดขึ้นจำนวนมากเลยนะครับรังสแกมเมอร์อื่นๆก็ผู้คนเนี่ยต่างหลบหนีออกมาเช่นเดียวกันซึ่งทำให้ทั่วทั้งกัมพูชาครับตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยหลังจากเฉินจื้อถูกส่งไปจีนถูกฮุนเซนหักหลังและทีมของจีนเองเนี่ยเข้ามาปราบร่วมกับเขมรเลยมันก็เลยทำให้รังสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยแตกเป็นจำนวนมากแล้วมันก็กลายเป็นว่าฮุนเซนเก็บตัวเงียบไม่ออกมาเลยนะครับกลัวอะไรไม่รู้นะเหมือนจะกลัวแบบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเด็ดหัวไปหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้มีการออกสื่อแต่อย่างใดกับช่วงเวลานี้สิ่งที่มันรุนแรงที่สุดครับก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บริเวณด่านชายแดนบาเวสจังหวัดสวายเรียงของประเทศกัมพูชาเองหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจีนครับได้ร่วมกันกวาดล้างเครือข่ายสแกมเมอร์และก็กลุ่มผู้ต้องสงสัยทำให้เกิดการฝังรากถอนโคนและก็จู่โจมฐานปฏิบัติการพื้นที่สแกมเมอร์ในจุดนั้นด้วยนะครับก็มีรายงานออกมานะจากสื่อต่างประเทศเองก็มีคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่ทางออนไลน์ก็ระบุว่าเหตุการณ์เนี่ยเริ่มขึ้นหลังจากที่มือปราบจากจีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานร่วมกับทางเขมรเองดำเนินการโจมตีฐานครับกิจกรรมของกลุ่มสแกมเมอร์แล้วมันก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ครับพยายามข้ามด่านพรมแดนเข้าสู่เวียดนามเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่เองอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับก็มีมวลชนของเขมรเนี่ยเยอะมากนะครับเชื่อว่าเป็นกลุ่มสแกมเมอร์นะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ครับมันก็ถูกวิเคราะห์ออกมานะว่าเป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงเลย ของการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติแบบเข้มข้น แล้วมันก็สะท้อนถึงความพยายามของจีนด้วยในการกวาดล้างกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ที่มีเครือข่ายกว้างในภูมิภาคนี้ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ฮุนเซนนั้นอกแตกตายเลยหรือเปล่าสแกมเมอร์อย่าลืมว่าฮุนเซนก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่เหมือนกันนะครับการที่มารบกับไทยเราแบบนานๆยี่สิบวันหรือว่าตั้งแต่รอบแรกห้าวันเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากสแกมเมอร์ด้วยเพราะว่างบกลาโหมของเขมรมันไม่เยอะเลยนะครับมันเพียงแค่ สองถึงสาม หมื่นล้านเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าไทยเราเนี่ยน่าจะเกือบสิบเท่าแต่ยังสามารถต่อกรกับเราได้เนี่ยถึงยี่สิบวันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตีตราไว้ได้เลยว่าส่วนหนึ่งมาจากสแกมเมอร์อย่างแน่นอนแล้วล่าสุดโดนจีนปราบแบบนี้ฮุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องราวที่กรรมตามทันกรรมติดจรวดนะครับผมเชื่อว่าฮุนเซนอยู่ไม่ได้แน่นอนแหละถ้าเกิดว่าสแกมเมอร์หายเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรกินเหมือนกันเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันบ้างเปิดภาพล่าสุดออกมากับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมครับกลายเป็นว่ามันมีหนึ่งเรื่องช็อกนะที่ทำเอาเขมรหน้าแตกเลยก็ได้แต่ว่ารายงานล่าสุดนั้นนะครับตอนนี้บริเวณปราสาทตาเมือนทมเองก็มีการเปิดเผยออกมาว่าก่อนที่จะมีการปะทะกันครับเมื่อไทยเราเนี่ยมองในตัวปราสาทเข้าไปยังกัมพูชาก็จะเป็นป่ารกทึบจริงๆแต่สภาพล่าสุดเนี่ยโอ้โหภูมิประเทศโล่งแบบแห้งเตี่ยนเลยซึ่งก็เกิดจากการปะทะกันที่ผ่านมานะครับแต่บริเวณตัวปราสาทของเราเนี่ยอาจจะมีร่องรอยกระสุนบ้างโดยภาพรวมสภาพเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับไม่ได้เสียหายเหมือนปราสาทตาควายและก็ไม่มีชิ้นส่วนปราสาทตกหล่นลงมาด้วยแต่ก็ยังไม่เปิดให้มีการเที่ยวชมณขณะนี้นะครับเพราะเราเองยังต้องเคลียร์พื้นที่ให้มีความปลอดภัยซึ่งก็ยังมีการเล่าสถานการณ์ที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นมาด้วยนะครับในตอนนั้นเนี่ยฝ่ายกัมพูชาครับพยายามที่จะเข้ามายึดตัวปราสาทด้วยการยิงสาดขึ้นมาเลยแต่ว่าเราก็ยังต้านทานและก็ต่อกรเอาไว้ได้ครับส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดในตอนนี้ปัจจุบันพบว่าทางฝั่งกัมพูชาครับได้มีการเข้ามาซ่อมปรับปรุงที่มั่นในฝั่งของตัวเองซึ่งห่างอยู่จากไทยเราจากปราสาทเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเท่านั้นมองตากันก็เห็นนะครับโดยเขมรเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าเราเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงขมมากกว่าถึงแม้ว่าเราจะผลักดันเขมรลงไปครับแต่ก็ยังห้าวนะยังตั้งฐานอยู่ไม่ไกลจากไทยเรามาก สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเท่านั้นซึ่งมองจากด้านบนเนี่ยก็จะเห็นภาพของบังเกอร์เขมรครับขณะที่ทหารไทยเรามีการวางลวดหนามอย่างหนาแน่นและก็ยืนประจำการในจุดนี้ด้วยเรียกว่าตลอดแนวขอบปราสาทเนี่ยจับตาดูเขมรตลอดเวลาเช่นเดียวกันเพราะอยู่ใกล้กันมากนะครับจนเห็นทุกความเคลื่อนไหวกันเลยแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่มันชัดเจนมากกว่านั้นครับเขมรไม่มีสิทธิ์จะมาเคลมได้เลยเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาแล้วครับว่าไทยเนี่ยจดทะเบียนตัวปราสาทตาเมือนทมเป็นโบราณสถานก่อนเขมรเป็นเอกราชเนี่ยสิบแปดปีย้ำอีกครั้งว่าสิบแปดปีครับแล้วอยู่ดีฮุนเซนจะมาเคลมว่าปราสาทเป็นของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้มีการยืนยันชัดเจนจากรัฐบาลไทยเรานะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการจดทะเบียนปราสาทตาเมือนทมเป็นโบราณสถานก่อนที่กัมพูชาเนี่ยจะเป็นเอกราชถึงสิบแปดปีเนื่องจากตัวปราสาทตาเมือนทมครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นของไทยเราเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดมีนาสอง สี่เจ็ดแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่เขมรจะได้รับเอกราชถึง สิบแปด ปีย้ำอีกครั้งว่า สิบแปด ปีคือมันเยอะมากแต่คำกล่าวอ้างของกัมพูชาครับก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่กฎหมายรองรับนะมีแต่ฮุนเซนแหละที่กล่าวอ้างเพียงฝ่ายเดียวครับว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นของเขมรเป็นแผ่นดินของเขมรเป็นวัฒนธรรมของเขมรแต่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรชัดเจนซึ่งเราหลักฐานอยู่ทนโทษเนี่ยมันก็ยังจะขึ้นมายึดจนได้แล้วกรณีปราสาทตาเมือนธมเนี่ยก็ไม่ได้มีการพิจารณาจากศาลโลกแต่อย่างใดเอาง่ายๆคืออ้างเองเออเองแต่สุดท้ายแล้วก็ยังยึดไม่ได้นะครับยังคงมีการปรับปรุงที่มั่นเหมือนเดิมและก็ยังคงมีกำลังพลเนี่ยประจำการสอดแนมไทยเราอยู่เหมือนเดิมกับพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นปราสาทตาควายกับเนินสามห้าศูนย์ครับที่มีอัปเดตกันออกมาใหม่อีกแล้วที่ล่าสุดกองทัพไทยเราที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ครับก็บอกว่าในบริเวณเนินสามห้าศูนย์นั้นเนี่ยเขมรก็ผวาไทยเราแบบหนักหน่วงจนทำให้ถอยร่นออกไปครับลงห่างจากแนววางกำลังของฝั่งไทยเราเนี่ยเป็นกิโลเมตรเลยหลังจากก่อนหน้านี้เขมรก็ใช้การสร้างหมู่บ้านเอาลูกเมียมาอยู่ทำเป็นชุมชนแล้วก็ค่อยๆรุกคืบขึ้นมายึดเนินสามห้าศูนย์ในแผ่นดินของไทยเราซึ่งก็มีการรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าพื้นที่ปราสาทตาควายกับเนินสามห้าศูนย์นั้นเนี่ยไทยเราต้องใช้เวลามากกว่า สิบ วันเลยนะครับในการเข้ายึดและก็ควบคุมเอาไว้ให้ได้โดยความยากของพื้นที่บริเวณนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีนะครับทั้งจุดสูงคมทั้งทุ่นระเบิดทั้งป่ารกทึบภูมิประเทศที่เป็นก้อนหินส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพื้นที่ราบซึ่งจุดของเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าแล้วบวกกับเขมรครับดัดแปลงที่มั่นรบมาหลายปีทั้งบริเวณฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวารวมไปถึงยังมีป้อมปราการที่สำคัญด้วยนะครับก็คือป้อมปูนที่เป็นจุดตรวจการรวมถึงเนินสองเก้าหนึ่งแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็เด็ดขาดตีฝ่าและก็ยึดได้สำเร็จแล้วมันยังมีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับบริเวณเนินสามห้าศูนย์นั้นเนี่ยก่อนการปะทะครับเขมรมีการส่งกำลังเข้ามาในพื้นที่เนี่ยห้ากองพันหรือว่าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย นายกับบริเวณเนินสามห้าศูนย์ถือว่าเยอะมากนะครับเป็นพันนายเลยและก็มีประจำการจังหวัดอุดรมีชัยและก็ยังมีกองพันสนับสนุนอีกแต่หลังปะทะกันที่ผ่านมาครับในช่วงเวลา ยี่สิบ วันนั้นเนี่ยซึ่งฝั่งของเขมรครับมีการปรับกำลังและถอยร่นนะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยวางกำลังที่เส้นห้าสิบแปดบนถนนคอนกรีตด้านล่างคืออยู่ห่างจากเราเนี่ยหลักหนึ่งกิโลเลยตอนนี้ความเคลื่อนไหวของเขมรก็ยังมีการปรับกำลังใหม่วางกำลังตามทิศตะวันตกของเนินสามห้าศูนย์และพยายามปรับปรุงที่มั่นหลังจากได้รับความเสียหายเยอะพอสมควรเลยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการฟื้นกำลังใหม่กว่าจะฟื้นได้เนี่ยมันน่าจะมีเป็นปีนะซึ่งฝ่ายใดเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนกันครับยังมีการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวทางทหารและก็พัฒนาพื้นที่เนี่ยหลังจากควบคุมได้โดยสมบูรณ์เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยทั้งไทยและก็เขมรก็ยังเสริมความมั่นคงแนวที่มั่นอยู่ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับก็เป็นพื้นที่ช่องเหวนะที่ยังพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับที่ มีการวางกำลังพลเนี่ยเป็นหย่อมเล็กประมาณ สองถึงสาม คนเฝ้าดูการปฏิบัติงานของฝ่ายไทยเราโดยการที่เขมรถอยร่นออกไปแบบนี้กับหลักประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับก็น่าจะกังวลและผวาในเรื่องของการใช้อาวุธของฝ่ายเราด้วยซึ่งยังรวมไปถึงการบินโดรนนะครับข้อมูลล่าสุดออกมาแล้วขณะนี้เนี่ยไม่มีโดรนของกัมพูชานะครับอาจจะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับระดับผู้บังคับบัญชานะซึ่งก่อนหน้านี้โดรนบริเวณเนินสามห้าศูนย์เนี่ยมันมีขึ้นมาเป็นจำนวนมากในบริเวณเนินสามห้าศูนย์ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นซอกหินเป็นหลักที่มีความแข็งแกร่งที่เขมรมีการขุดเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอุโมงค์ยาวเนี่ยจะพบบริเวณช่องกลางครับที่เป็นพื้นที่ราบถึงกันแนวยาวเลยแล้วสถานการณ์ล่าสุดในบริเวณพื้นที่ในรอบพื้นที่ตอนนี้นะครับเขมรก็ยังไม่กลับเข้ามาพื้นที่เพราะยังกลัวและก็ผวาอาวุธหนักของไทยเราอยู่โดยพากันไปอยู่และปรับปรุงที่มั่นเนี่ยหลังเส้นถนนห้าสิบแปดเลยนะครับยาวไปถึงสระแก้วนะระยะทางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรและก็มีช่องจอมยี่สิบกิโลเมตรที่เขมรนั้นลงไปอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับส่วนในเราเนี่ยยึดคืนพื้นที่ไปจนถึงแนวเขตหน้าผาสันปันน้ำทันทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รายงานล่าสุดจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับทั้งปราสาทตาเมืองทมเอ่ยทั้งเนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายตอนนี้เรายึดได้แบบเสร็จสรรพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ออกมาจากฝั่งเขมรโดยน่าจะแฉกันเองนะเพราะล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมรายงานไปว่าเราจะได้สามสิบห้าจุดนะแต่มันยังมีอีกหนึ่งรายงานก็คือเขมรเองนะครับหลังจากตรวจสอบซ้ำไปซ้ำมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าฝ่ายที่เรายึดเพิ่มครับสามารถควบคุมพื้นที่ล่าสุดของเขมรเนี่ยได้อีกสามจุดไม่ใช่สองจุดในจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งจุดแรกครับเป็นข้อมูลจากฝั่งเขมรก็บอกว่าเป็นพื้นที่จอหนึ่งถ้าเกิดอยู่ใกล้กับฝั่งไทยเนี่ยก็อยู่ในเขตเทือกเขาบรรทัดครับรอยต่อระหว่างตำบลแหลมกลัดกับตำบลชำรากในจังหวัดตราดนั่นเองซึ่งลักษณะพื้นที่จอหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นชื่อป้อมยามหรือว่าจุดตรวจการของฝั่งกัมพูชาที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่รอยต่อเทือกเขาที่เป็นแนวยาวแล้วการที่ทหารไทยเราเนี่ยขยับเข้าไปใกล้และก็ยึดจุดนี้หมายถึงความได้เปรียบแน่นอนเลยส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่โอพรุกดอมเรยอันนี้เป็นชื่อของฝั่งเขมรนะครับก็อยู่ใกล้กับแนวชายแดนอำเภอเมืองจังหวัดตราดน่าจะอยู่เหนือจากบ้านท่าเส้นเล็กน้อยซึ่งลักษณะเนี่ยก็เป็นห้วยหรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวชายแดนซึ่งก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของแนวรบและก็พื้นที่อ้างสิทธิ์ด้วยแต่ว่าไทยเราเนี่ยยึดได้ตามที่เขมรกล่าวออกมาแล้วอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นช่องชัยชนะหรือว่าทามอดาอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรยืนยันการันตีออกมานะครับแล้วก็ยังบอกต่อว่าการที่เรายึดได้เพิ่มเติมแบบนี้เนี่ยภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับที่เขมรวิเคราะห์ออกมานะฐานที่เราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ทั้งหมด สี่สิบ จุดในภาพรวมย้ำอีกครั้งว่า สี่สิบ จุดตลอดแนวชายแดนเลยถือว่าเยอะมากอันนี้ก็เป็นรายงานจากฝั่งของเขมรเองแบบนี้จะไม่ให้ฮุนเซนเนี่ยกระอักกระอ่วนใจและก็อกแตกตายได้ยังไงนะครับเพราะว่าทั้งการที่เรายึดพื้นที่คืนได้ทีเขมรเนี่ยตกสันปันน้ำแล้ว ปราสาทต่างๆเนี่ยจบเฮกันเลยนะครับจะมาเที่ยวก็ต้องมีพาสปอร์ตเท่านั้นบวกกับแหล่งสแกมเมอร์แหล่งเงินทุนของฮุนเซนก็ไปไม่ได้อีกอีกไม่นานผมว่าอีกไม่นานฮุนเซนน่าจะไมเกรนแล้วอยู่ไม่ไหวก็ได้นะครับเนื่องจากขณะนี้ไทยเราบล็อกทุกช่องทางเลยทั้งการเปิดด่านการท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่เอาด้วยงานนี้ต้องรอดูกันว่าเขมรจะมีท่าทีอย่างไรกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานฮุนเซนก็น่าจะสมยอมจะเอาอะไรมาสู้ล่ะเนื่องจากไม่ได้มีอะไรมาต่อกรกับไทยเราได้เลยซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับหลายต่อหลายพื้นที่เราก็สถาปนาความมั่นคงได้แบบดีเป็นเลิศกลายเป็นเขมรที่ต้องมาซ่อมแซมแบบที่มั่นของตัวเองเยอะมากๆแล้วเราก็ยึดได้หลายต่อหลายจุดด้วยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวยังไงคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเราเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย